สิ่งที่ล่อตาล่อใจทำให้แหม่มไปแล้วก็ทิ้งละไมทิ้งเพื่อนๆที่ติดกันที่สนิทกันเนี่ย ก็คือเงิน แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ของแหม่มก็ส่งข่าวมาว่า ละไม เพื่อนซีของเธอเสียชีวิตแล้วนะ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้แหม่มหยุดงานค่ะ มีเวลาเต็มที่เลยหนึ่งวัน แล้วก็คนขี้งอนลูกชายก็มารับไปดูแลนะคะ เห็นพาไปซื้อของไป ทานอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเขามารับไปดูแลสบาย <laughs> บางวันเราก็ต้องการเวลาเป็นส่วนตัวนะทุกคน มาค่ะแหม่มมาต่อเลย ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดแหม่มเล่ายืดเยื้อเยอะแยะนะ ก็ถือว่ามารำลึกความหลังด้วยกันกับแหม่มแล้วกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวหมดคลิปของละไมเนี่ยแหม่มจะมาเล่าเรื่องของเมียฝรั่งต่อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ เกี่ยวกับคนที่ ไม่อยากออกไปทำงานจ่ายภาษี แล้วสุดท้าย เป็นยังไงในวัยเกษียณ อันนี้แหม่มได้รับอนุญาตจากป้าเอ นามสมมุตินะคะ ป้าเอเนี่ยตอนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วอยู่ในวัยเกษียณที่แทบจะไม่มีเงินเกษียณ ซึ่งเรื่องของป้าเอเนี่ยเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์เป็นอะไรก็แล้วแต่ดีมากที่จะมาเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ แต่ขอเล่าคลิปของละไมกับจันสุดาให้จบก่อนนะ <laughs> จะได้ไม่ปนกันเนาะโอเค แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคนที่ชอบฟังแหม่ม
ก็มาต่อเนาะ
ว่าตอนนั้นที่แหม่มไปรำกับมโนราคณะใหญ่ของเมืองตรังนะคะ ตอนนั้นแหม่มอายุสิบสามนะคะทุกคนซึ่งอายุยังน้อยมากๆเลยเนาะแล้วคนที่ไปอยู่กับคณะนั้นเนี่ยไม่มีคนอายุสิบสามส่วนมากก็สิบห้า สิบหกแล้วมโนราคณะใหญ่คณะนี้เนี่ยเป็นคณะใหญ่ที่มีดนตรีที่รำมโนราเนี่ยเป็นรอง แต่ว่าเป็นดนตรีมีหางเครื่องเนี่ยเป็นหลัก ทีนี้ที่แหม่มเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วตั้งใจไปรำมโนรา แต่พอไปถึงเห็นรุ่นพี่เขาเป็นหางเครื่องก็อยากเป็นหางเครื่องกับเขาด้วยนะคะ ก็ไปอยู่กับเขาได้ประมาณสามเดือนนะคะทุกคน แล้วต้องออกต่างจังหวัดทุกวันเลยนอนกลางกลางดินกินกลางทรายนะคะทุกคนอยู่ถ้าเวทีใหญ่เราก็อยู่ใต้เวทีถ้าเวทีไม่ใหญ่เราก็อยู่หลังเวที ชีวิตอยู่บนรถบัสอยู่หลังเวที ฝนตกแดดออกเราก็ต้องออกไปแสดงนะคะ ชีวิตที่นั่นก็เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างนะคะ แต่ ด้วยวัยของแหม่มนะคะ อายุยังน้อยตัวก็เล็กยังไม่เป็นสาวยังไม่มีนมยังไม่มีเอวมีก้นเหมือนรุ่นพี่สิบหก สิบเจ็ดนะคะ เขาก็ให้แหม่มไปทำอะไรคะ นอกจากว่าคนขาดจริงๆเขาถึงให้แหม่มขึ้นไปรำมโนราก็อยู่ท้ายๆนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กตัวเล็กแล้วก็เออรำมโนราแหม่มรำได้ เพราะว่าแหม่มเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องมีชุดอะไรพร้อม แต่ อันนั้นไม่ใช่จุดขายของมโนราคณะนี้หรือหลายๆคณะในตอนนั้นนะคะเพราะว่าโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปคนก็เริ่มทันสมัยขึ้นนะคะก็ไม่อยากจะดูอะไรที่มันโบราณที่มันเก่าแก่เขาก็ดูอะไรที่ทันสมัยก็เริ่มมีหางเครื่องมีนักร้องมีนักดนตรีนะคะแล้วเขาให้แหม่มไปทำอะไรคะตอนนั้นไปขายพวงมาลัยไปช่วยทำกับข้าวไปจัดชุดหางเครื่องไปช่วยรูดซิปอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ไปอยู่ได้ไม่นานทางเจ้าของคณะก็บอกว่าถ้ากลับบ้านรอบนี้ก็ไม่ต้องกลับมาแล้วนะรอให้อายุสิบห้าแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสิบห้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาฝึกมาเป็นหางเครื่องถ้าร้องเพลงได้ก็มาเป็นนักร้องก็ได้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านก่อนไปรอให้โตแล้วก็เป็นสาวก่อนแหม่มก็รู้สึกเสียใจมากๆแต่ก็จำเป็นต้องกลับมาบ้านเมื่อลูกสาวของเพื่อนบ้านกลับมาบ้านแหม่มก็กลับมากับเขาก็เหมือนกับว่าเขาพาไปแล้วก็พากลับเขาก็คอยดูแลเหมือนเป็นน้องคนหนึ่งนะคะพี่คนนั้นก็น่ารักมากๆจากนั้นพอทางคณะไม่มีคิวแสดงที่ไหนแล้วเขาก็ให้หางเครื่องเนี่ยกลับบ้านหรือถ้าใครไม่กลับก็อยู่กับเขาก็ได้เขามีบ้านหลังใหญ่มีหลายห้องให้พนักงานอยู่มีข้าวมีอะไรให้ทานคือเลี้ยงดูดีนะคะทุกคน จากนั้นแหม่มก็ต้องกลับบ้านกับเพื่อนรุ่นพี่นะคะพอกลับมาถึงแหม่มก็บอกแม่ว่า ทางเจ้าของคณะเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ต้องกลับไปตอนนี้รอให้อายุสิบห้าก่อนซึ่งตอนนั้นแหม่มก็เพิ่งสิบสามกว่าจะสิบห้านี่ก็นานแม่กับน้องต้องอดแน่ๆเลยแล้วตัวเองก็ต้องอดตายไปด้วยนะก็บอกแม่ว่าแม่คุณตาข้างบ้านเราเนี่ยเขาทำไอศกรีมแม่ไปถามเขาสิว่าเขาอะซื้อถ้วยไอศกรีมที่ไหนเอ่อไปซื้อของที่ไหนให้เขาถามเจ้าของร้านนั้นว่ารับเด็กเข้าทำงานไหมซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเด็กๆรุ่นเราก็ไปทำงานบ้านไปเป็นแม่บ้านไปซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างนี้นะคะแม่ก็ไปถามคุณตาคนนั้นคุณตาคนนั้นก็บอกว่าอู้ดีเลยเนี่ยที่ฉันไปซื้อถ้วยไอศกรีมเนี่ยเจ๊เจ้าของร้านก็สั่งมาพอดีเลยว่าถ้ามีเด็ก ให้ส่งไปให้เจ๊เจ๊จะพาไปทำงานที่โรงงานซึ่งโรงงานของเจ๊เนี่ยอยู่ในตัวเมืองเป็นโรงงานทำขนมซึ่งทำขนมมากมายหลายชนิดเลย แหม่มก็ดีใจมากๆแล้วก็บอกคุณตาคนนั้นว่าไปเลยค่ะไปวันนี้เลยค่ะไม่ต้องรอค่ะคุณตาเขาก็บอกว่าใจเย็นๆเพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปในเมืองทุกวันซึ่ง การที่เราอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแล้วจะออกไปในตัวเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องยากเหมือนกับเราบินจากเมืองไทยมาเยอรมันนะคะไม่ใช่เวอร์นะคือเรื่องจริงแหม่มจะเล่าให้ฟัง ซึ่งบ้านของแหม่มเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆซึ่งอยู่ลึกแล้วก็อยู่ห่างจากถนนสายหลัก มากๆเลยนะคะถนนสายหลักก็คือถนนเพชรเกษมที่ไปกระบี่ไปสตูลไปภูเก็ตอะไรต่างๆแล้วหมู่บ้านของเราเนี่ยก็จะแยกเป็นถนนลูกรังเล็กๆเข้ามาข้างใน แล้วหมู่บ้านนี้ก็อยู่ชายแดนสามจังหวัดก็คือนครศรีธรรมราชกับกระบี่ แล้วหมู่บ้านของแหม่มเนี่ยเป็นเหมือนหมู่บ้านที่ถูกลืมที่ไม่มีใครอยากมาที่ไม่มีใครอยากอยู่เพราะว่ากันดารเพราะเป็นถนนลูกรังไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาซึ่งมันมันอยู่ห่างไกลความเจริญมากๆซึ่งไม่มีใครอยากอยู่แล้วคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นคนดั้งเดิมซึ่งเกิดที่นี่โตที่นี่อยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วการที่ตาคนนี้เขาจะไปซื้อถ้วยไอศกรีมในตัวเมืองเนี่ยเขาต้องรอเขาไม่ได้ไปทุกวันเขาไปครั้งหนึ่งก็ซื้อมากะที่พอจะขายประมาณหลายๆวันการออกไปตัวเมืองต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เพราะว่ามีรถแค่เที่ยวเดียวต่อวันที่ออกไปจากหมู่บ้านแล้วก็เข้าตัวเมือง เขาก็บอกแหม่มว่าวันนั้นวันนี้นะเดี๋ยวเขาจะพาเข้าเมืองแล้วก็ไปฝากเจ๊แล้วถ้าเกิดแหม่มไปเขาก็จะให้ลูกสาวของเขาเนี่ยไปด้วย แหม่มก็บอกว่าตาแหม่มอยากไปไปด้วยแม่ให้แหม่มไปนะถ้าแหม่มได้ไปทำงานที่นั่นนะแม่กับน้องจะได้อยู่สบายจะจะได้มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำปลาซื้อน้ำตาลซื้ออะไรต่างๆที่เราอยากได้และที่สำคัญนะแม่เราจะได้เปลี่ยนหลังคาบ้านเพราะว่าหลังคาบ้านของเราเนี่ยรั่วนะคะเวลาฝนตกทีไรเราก็จะไม่ได้นอนต้องคอยลุกขึ้นมาหลบฝนนั่งตรงนี้ฝนรั่วตรงนั้นนั่งตรงนั้นฝนรั่วตรงโน้นก็ต้องคอยมาหลบรอให้ฝนหยุดแล้วถึงจะนอนได้ไม่งั้นก็จะเปียกกันหมดนะคะ จากนั้นแหม่มก็ได้เข้าเมืองไปกับตานะคะด้วยรถเที่ยวเดียวของหมู่บ้าน รถนี้เป็นรถสองแถวสีเหลือง ซึ่งคันก็ไม่ใหญ่นะคะก็คือรถกระบะที่เขามาใส่หลังคาแล้วก็ใส่เบาะซ้ายขวาให้คนนั่ง แต่ในสมัยนั้นนะคะทุกคนแหม่มอายุสิบสามซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่นานมานี่เองเนาะ <laughs> ตอนนี้แหม่มย่างสี่สิบแปดตอนนั้นนะคะ เรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเวลาตีสี่ตีห้าเราไม่มีนาฬิกาทั้งหมู่บ้านแหม่มไม่เห็นว่าบ้านใครมีนาฬิกา เราก็ฟังเสียงไก่ ถ้าตอนกลางวันเราก็ดูดวงอาทิตย์ค่ะว่าอุ๊ยเที่ยงแล้วอุ๊ยบ่ายโมงอุ๊ยบ่ายสามอุ๊ยห้าโมงอุ๊ยหกโมงเราดูเวลาจากดวงอาทิตย์เราอยู่กับธรรมชาตินะคะเราไม่มีทีวีเราไม่มีไฟฟ้าเราไม่มีนาฬิกาแล้วจากนั้นนะคะ แหม่มก็ได้ไปกับคุณตาคนนี้นะคะแล้วเจ๊พอเห็นปุ๊บก็ดีใจที่คุณตาท่านเนี้ยพาเด็กผู้หญิงไปสองคนนะคะไปให้เจ๊แล้วก็เจ๊ก็รับเข้าทำงานแล้วพาไปส่งที่โรงงานแล้วแหม่มกับลูกสาวของคุณตาก็ได้เข้าไปอยู่ที่โรงงานแห่งนั้นละไมเรียนจบมสองนะคะแล้วละไมก็ดื้อไม่อยากเรียนต่อแล้วก็บอกแม่และพี่ๆของเธอว่าอยากไปทำงานกับจันสุดา จันสุดาบอกว่าทำงานที่โรงงานมีเงินเดือนมีขนมอยู่ในตัวเมืองละไมบอกว่าไม่อยากเรียนต่อเพราะถึงยังไงละไมก็คงไม่รู้จะไปทำงานอะไรถ้าเรียนจบมาแล้วก็คงกลับมาอยู่บ้านมาทำสวนยางทำไร่ทำนา แล้วละไมก็รบเร้ารบเร้าพี่สาวรบเร้าพ่อแม่บอกว่าขออนุญาตไปกับจันสุดา เมื่อจันสุดากลับมาบ้านทุกครั้งที่กลับมาเนี่ยจะต้องได้เจอกับละไมเพื่อนรักแล้วก็เล่าชีวิตที่อยู่ที่โรงงานให้ฟังว่าอยู่ที่นั่นเป็นยังไงสิ่งแรกเลย ที่ละไมตื่นเต้นเหมือนตอนที่แหม่มตื่นเต้นกับรองเท้าของละไม ที่นั่นมีไฟฟ้า มีทีวีละไมแล้วก็อยู่ไม่ไกลในตัวเมืองแต่ เราไม่อิสระนะเราอยู่ข้างในข้างข้างในโรงงานอยู่หลังกำแพงซึ่งมีประตูใหญ่ปิดกั้นอยู่ข้างนอกเราไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ โดยลำพังเราต้องขออนุญาตแล้วก็มีผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนไปด้วยเป็นกลุ่มเป็นหลายๆคนเสมอแต่ชีวิตที่นั่นเนี่ย มันมีเพื่อนเยอะ แล้วก็ได้กินขนมหลากหลายทุกอย่างที่เราทำที่โรงงานนั้นเรากินได้หมดเลยเขาไม่ห้าม แล้วละไมก็อยากไปทำงานด้วยกันกับแหม่มที่โรงงานนั้นนะคะ จากนั้นพ่อแม่ของละไมแล้วก็พี่สาวพี่ชายของเธอก็ตกลงยินดีให้เธอออกจากโรงเรียนมัธยมสรุปแล้วละไมก็ออกจากมัธยมแค่มสองนะคะเธอก็ได้ไปทำงานกับแหม่มที่โรงงานนั้นแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยการเป็นเพื่อนซีปึ๊กเข้าไปใหญ่นะคะทุกคนอยู่ที่นั่นละไมก็พยายามมากๆที่จะใช้ชีวิตปกติเหมือนพวกเราพวกเราไปเล่นไปกระโดดไปวิ่งอะไรกันเธอก็พยายามไปด้วยกันนั้นละไมก็ได้ไปอยู่ด้วยกันกับแหม่มแล้วเราก็ได้กินได้เที่ยวด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันหลายปีชีวิตความเป็นเพื่อนของเราก็แน่นแฟ้นขึ้นนะคะแล้วอยู่มาวันหนึ่งแหม่มก็ต้องจากละไมอีกครั้งหนึ่งเหมือนหนีจากละไมไปเรื่อยๆโรงงานละไมก็ตามแหม่มไปแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขเป็นเพื่อนซีปึ๊กกันกลับบ้านก็กลับด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันร้องไห้ด้วยกันดีใจด้วยกันแล้ววันหนึ่งแหม่มก็ได้ทิ้งละไม ออกจากโรงงานนั้นแล้วไปอยู่ภูเก็ต ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนไม่ได้ plan มาก่อน แค่เสี้ยววินาทีที่มีญาติมาเยี่ยมที่โรงงานก็คืออา ของแหม่มนะคะเป็นอาผู้หญิงที่อยู่ภูเก็ต แวะมาเยี่ยมก่อนที่จะกลับภูเก็ตเพราะว่าอาของแหม่มต้องมาขึ้นรถที่ตัวเมืองแล้วก็อ่ะ ไหนได้ยินว่าจันสุดาทำงานอยู่ที่โรงงานแถวนี้ไปเยี่ยมเธอก่อนที่จะกลับภูเก็ต พออาคนนี้มาเยี่ยมมาพูดมาคุยแล้วก็ชวนแหม่มว่า ไปอยู่ภูเก็ตกับอาไหม ที่นั่นเนี่ยอยู่สบายกว่าที่นี่นะ แล้วเดี๋ยวอาจะหางานให้ทำ เงินเดือนก็ต้องมากกว่าที่นี่สิเพราะที่นั่นเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเจริญกว่า แล้วก็เรื่องงานไม่ต้องห่วงอาจะหาให้ซึ่งอาของแหม่มตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่นั่นก็เป็นเสมียน ตามร้านใหญ่ๆนะคะ เขาก็มีเพื่อนมีอะไรมากมายอยู่ที่ภูเก็ตและก็สัญญาว่าถ้าพาแหม่มไปแล้วจะไม่ให้แหม่มลำบากแล้วก็จะมีงานให้ทำซึ่งเงินเดือนเยอะกว่านี้สิ่งที่ล่อตาล่อใจทำให้แหม่มไปแล้วก็ทิ้งละไมทิ้งเพื่อนๆที่ติดกันที่สนิทกันเนี่ย ก็คือเงิน แหม่มอยากได้เงินเยอะกว่านี้ แหม่มอยากสร้างบ้านให้แม่ อยากให้น้องอยู่สบาย อยากให้แม่อยู่สบาย ตอนที่แหม่มทำงานอยู่ที่โรงงานนี้ เงินเดือนเริ่มต้นที่เข้าไปในวัยสิบสามก็คือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนี้แหม่มให้แม่ทั้งหมดเลย แล้วแม่ก็ได้ใช้เงินสามร้อยห้าสิบนี้แหละ เปลี่ยนหลังคากระต๊อบของเรา จากมุงจากกลายเป็นมุงสังกะสี ไม่มีฝนรั่วอีกต่อไป มีแต่ความร้อนความอบอ้าว เพราะว่าสังกะสีนี่นะคะ มันเก็บความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ดีเลยจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนเคย อยู่บ้าน มุงสังกะสีไหมคะ มาเล่าประสบการณ์กันหน่อย มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง แต่ตอนนั้นแหม่มไม่ได้สนใจเรื่องคุณภาพ แต่มีความสุขมากๆ แม่ บ้านเราฝนไม่รั่วละ มีความรู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองรวยมากอะบ้านมุงสังกะสีนั้นแหม่มก็ได้บอกลาเพื่อนๆทิ้งละไมบอกหัวหน้าโรงงานว่าแหม่มขอลาออก
สีแล้ว
ทุกคนตกใจมากๆ โดยเฉพาะละไม ละไมร้องไห้หนักมาก ทำไมอยู่ๆเธอลาออก ทำไมเธอไม่บอกฉันล่วงหน้า ทำไมโน่นนี่นั่น แหม่มก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้แปลล่วงหน้า แต่ฉันคิดดีแล้ว ถ้าฉันไม่ตอบอาไปตอนนี้ โอกาสเนี้ยมันอาจจะไม่มาถึงอีก หรือถ้าจะมาก็ช้ามาก ไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นฉันต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ก่อนละไม ฉันขอโทษเธอมากๆนะ ที่จะต้องทิ้งเธอไป แต่ฉันสัญญาว่าถ้าที่โน่นมันดีและฉันอยู่ได้ ฉันจะมาชวนเธอไป และหลังจากวันนั้น แหม่มก็ได้เก็บของเก็บเสื้อผ้า แล้วก็ไปกับอาที่ภูเก็ต ชีวิตของจันสุดาก็เริ่มต้นใหม่ที่ภูเก็ตเหมือนที่เคยเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ จากที่นั่นก็ยาวมายาวมายาวมา จนถึงที่นี่ค่ะทุกคน และนี่ก็คือเรื่องราวของแหม่มและก็ละไมที่เราแยกย้ายออกจากกันจากโรงงานนะคะ หลังจากนั้นหลายปีเราก็ติดต่อกันทางจดหมาย จนแหม่มได้ย้ายออกไปเรื่อยๆ จากภูเก็ตไปจันทบุรี จากจันทบุรีไประยองไปแปดริ้วไป พัทยา และจนมาถึงเยอรมัน เราก็ไม่เคยขาดการติดต่อกันเลยนะคะ ละไมก็ได้ออกจากโรงงานหลังจากที่แหม่มออกไม่นาน เพราะละไมบอกว่าจันสุดาไม่อยู่แล้วก็ไม่มีความหมาย ก็รู้สึกไม่สนุกกลับไปบ้านดีกว่า แล้วละไมก็กลับไปบ้าน แล้วละไมก็บอกว่าจันสุดา ตั้งแต่ฉันกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย พี่ชายของฉันก็ซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ฝึกให้ฉันขับมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ฉันขับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะ ถ้าเธอกลับมาบ้าน ฉันจะได้พาเธอขี่เที่ยวรอบหมู่บ้านเลยนะจันสุดา แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ เธอเก่งมากเลยนะละไม แล้วละไมก็โชว์การสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ให้แหม่มดูด้วยความภาคภูมิใจนะคะ เธอก็ไปในฝั่งที่สตาร์ทนะคะ ด้านขวา เธอก็ใช้ขาซ้ายของเธอที่มีแรงนี่แหละค่ะ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ พอติดแล้วเธอก็อ้อมมาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มานั่งลงแล้วขับ ตอนแรกแหม่มก็กลัวนะคะ คิดว่าละไมเนี่ยจะเบรกยังไง จะ จะไม่มีแรงอ่ะ เวลาหยุดรถเนี่ยจะเอาขาข้างหนึ่งค้ำได้ยังไง เพื่อนมั่นใจและภูมิใจ อยากให้เพื่อนได้ซ้อนท้ายเนี่ยเราก็ต้องเก็บความกลัวเอาไว้ข้างในแล้วซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของละไมนะคะละไมเก่งมากๆเลยขับมอเตอร์ไซค์แล้วหลังจากนั้นละไมก็ถึงวัยผู้ใหญ่ เหมือนเราผู้หญิงทั่วๆไปเมื่อถึงจุดหนึ่งก็อยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่น ละไมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ละไมเขียนจดหมายมารำพึงรำพันกับแหม่มเสมอว่า ฉันเป็นคนโชคร้ายฉันเป็นคนโชคไม่ดีเลยนะดูสิเกิดมาก็ป่วยขาพิการไปไหนก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครมองดูสิจันสุดาเธอมีแฟนฝรั่งได้มาอยู่ถึงเยอรมันชีวิตฉันคงไม่มีวาสนาไปเหมือนเธอ ไม่สิละไมต้องไม่คิดอย่างนั้นคนเราอ่ะชีวิตมันไม่แน่นอนนะฉันก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจะมาอยู่ที่นี่จะมาอยู่เยอรมันชีวิตฉันก็ผ่านอะไรมามากมายแต่สุดท้ายก็ได้มาอยู่ที่นี่เธออย่าเพิ่งท้อแท้สิละไมวันหนึ่งเธอก็ต้องมีผู้ชายที่เห็นค่าในตัวเธอที่มาขอเธอแต่งงานนะ แล้ววันนั้นก็มาถึง คนนั้นไม่ได้เข้ามาหาเธอไม่ได้มาจีบเธอแต่เธอเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปจีบเขา คนนั้นไม่ได้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องของครอบครัวเธอแต่เธอบอกว่า ถ้าฉันไม่อยู่กับคนนี้ไม่แต่งกับคนนี้ฉันก็คงไม่มีใครไม่มีครอบครัว พี่น้องของเธอไม่ชอบผู้ชายคนนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ไม่รู้หัวนอนปลายเท้ารู้แค่ว่าเขาชื่อนี้เป็นคนนี้มากกว่านี้ไม่มีใครรู้ แต่ละไมไม่สนใจคำคัดค้านของพี่ๆและพ่อแม่ และอย่างที่บอกนะคะเธอเป็นน้องคนสุดท้องแล้วก็เป็นคนพิการพ่อแม่พี่น้องก็จะเอาใจแล้วก็ดูแลเธอเป็นพิเศษนะ เมื่อเธออยากได้ผู้ชายคนนี้เป็นสามีหรือว่าเป็นแฟน ทางบ้านก็ยอม แล้วก็รับผู้ชายคนนี้เข้าบ้านทำพิธีกันไม่ได้ใหญ่โตมาก แล้วก็อยู่ด้วยกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งละไมก็เขียนจดหมายมาเล่าให้แหม่มฟังว่าเขามีความสุขมากๆเลยกับชีวิตครอบครัวแบบที่เขาใฝ่ฝันตอนนี้เขามีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนนะจันสุดาเธอมารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักกับสามีของฉันแล้วก็อยากจะให้มาเจอลูกของฉันด้วย จากนั้นแหม่มก็กลับบ้านนะคะพร้อมกับสามีฝรั่งของแหม่มแล้วก็ไปเจอเธอแล้วก็สามีของเธอแล้วก็ลูกของเธอ พวกเราก็ได้ทานข้าวด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แหม่มก็กลับเยอรมัน เธอก็อยู่ที่นั่น แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ของแหม่มก็ส่งข่าวมาว่า ละไม เพื่อนซีของเธอเสียชีวิตแล้วนะ แม่ แม่พูดอะไรแม่ แม่แม่ฟังผิดหรือเปล่า จริงๆ เธอเสียชีวิตที่ลานจอดรถห้างใหญ่ห้างดังในกลางเมือง เพราะว่า สามีของเธอ ทำร้ายเธอ ด้วยมีดจนถึงชีวิต ทำไมอะแม่ทำไมเป็นถึงขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวกลับมา เธอก็จะรู้เองว่าเป็นยังไง รอให้แม่ของละไมเล่าให้เธอฟังดีกว่านะเพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แค่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า เขาเสียชีวิตแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแมมก็เสียใจนะคะปกติทุกๆเดือนแมมจะได้รับจดหมายจากละไมแมมเก็บจดหมายของละไมเอาไว้ทุกฉบับเลยที่เธอเขียนหา แล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ แล้ววันหนึ่งแมมก็ได้กลับไปที่ตรังนะคะแล้วก็ได้ไปหาแม่ของละไมแม่ของละไมก็เล่าให้ฟังว่าละไมกับสามีของเธอได้แยกกันสักพักแล้วโดยที่แม่ของละไมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อยู่ๆสามีของละไมก็หายตัวไปเฉยๆแล้วในช่วงนั้นละไมก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่แล้วก็ลูกของเธอ ละไมเป็นคนขยันมากๆแล้วบอกแล้วว่าเธอไม่ใช่คนยากจนมีไร่มีนามีสวนยาง เธอเก็บเงินเธอทำงานเธอเก็บเงินจากที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เธอซื้อรถยนต์แล้วก็ขับรถยนต์ได้ แล้วพอเธอขับรถยนต์ได้เธอก็ได้พาแม่พาลูกแล้วก็หลานไปเที่ยวในเมือง ในวันนั้น เป็นวันที่เธอโชคร้ายที่สุดในชีวิต ผู้ชายคนนั้นได้ไปเจอเธอที่ห้างนั้น แล้วก็เหมือนได้พูดคุยเคลียร์อะไรกันบางอย่างที่ไม่ลงตัว แล้วละไมก็บอกกับแม่ของเธอว่า แม่ดูหลานนะ แล้วเดี๋ยวละไมไปเคลียร์กับเขาเองที่ลานจอดรถ แล้วแม่ละไมก็เล่าว่าในวันนั้นก็ได้ซื้อของหลายอย่างซื้อเครื่องครัว และละไมก็ได้ซื้อมีดด้วยเพื่อที่จะเอากลับไปใช้ที่ครัวที่บ้าน เป็นมีดเล็กๆปลายแหลม แล้วก็หิ้วออกไปบอกว่าจะเอาของนี้ไปวางที่รถก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ตามมานะ จากนั้นละไมก็ออกไปที่รถแล้วดูเหมือนว่าทะเลาะกันเคลียร์กันไม่ลงตัว คนแถวนั้นก็เห็นนะคะ แต่เขาบอกว่า ผัวเมียทะเลาะกันอย่าไปสนใจเลย แล้วทะเลาะกันยังไงก็ไม่รู้แม่ละไมก็บอกว่าผู้ชายคนนั้นแย่งมีด แล้วก็ไปแทงเธอตรงหน้าอก หลายคนก็เห็นเหตุการณ์ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะคำว่าผัวเมียทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกัน จนมาถึงขั้น ทำร้ายร่างกายกัน ถึงได้มีคนช่วยคนห้ามและหามละไมส่งโรงพยาบาล ในตอนนั้นแม่ของละไมเล่าว่าเขาตกใจแล้วก็ร้องไห้หนักมากแต่ละไม กลับเฉยๆนอนนิ่งๆแล้วก็บอกแม่ว่าแม่ร้องไห้ทำไมอย่าตกใจมันแผลนิดเดียวเองเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวหมอทำแผลให้เราก็กลับบ้านได้นะแม่ แม่ของละไมบอกว่าเธอไม่คิดเลยว่าละไมจะจากไป น้ำเสียงของละไมปกติมาก แล้วแผลก็ดูเหมือนไม่ใหญ่ แต่ละไมเสียเลือดมาก เพราะว่าแทง ตรงใกล้ๆหัวใจหรือตรงหัวใจอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาล ละไมเสียเลือดมากเกินไป ที่หมอจะช่วยชีวิตเธอไว้ได้ สุดท้าย เธอก็เสียชีวิตลง ที่โรงพยาบาลวันนั้น และผู้ชายคนนั้นก็ได้หนีไป ไม่มีใครตามหาเจอ ส่วนลูกของละไม พี่ของเธอก็รับไปเลี้ยง และนี่ก็คือเรื่องราวของละไมเพื่อนเก่าของแหม่มสมัยในวัยเด็กนะคะ ชีวิตของเธอเกิดมาก็ต้องต่อสู้มากมายหลายอย่าง แม้ฐานะไม่ยากจน แต่ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกัน เราทุกคนก็มีปัญหา อาจจะมาก อาจจะน้อย อาจจะเล็ก อาจจะใหญ่ เราทุกคนก็เรียนรู้ที่จะต่อสู้ด้วยกันนะคะทุกคน แหม่มหวังว่าเรื่องนี้ก็พอจะเป็นแนวทางเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นอะไรให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้แหม่มเล่าเรื่องนี้นะคะ อาจจะยืดเยื้อออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ก็ให้อภัยกันนะคะ แหม่มเป็นคนชอบเล่า ขอบคุณทุกคนมากๆ และขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีในชีวิตสมหวังและสมปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ